มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ศบคเผย 10 จังหวัด ติดโควิดรายใหม่สูงสุดครับ วันที่ 16 มกราคม 2565 มีรายงานว่ากระทรวงสาธารณสุข ได้รายงานสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันเบื้องต้น โดยข้อมูลณวันที่ 16 มกราคม 2565 มีผู้ติดโควิด -19 รายใหม่ 8,077 ราย จำแนกเป็นผู้ติดในประเทศ 7,795 ราย และมาจากต่างประเทศ 282 รายครับ ทำให้มีผู้ติดสะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 จำนวน 11,050 รายครับ ศบคเผย 10 อันดับจังหวัดที่มีผู้ติดโควิด -19 รายใหม่ ในประเทศรายใหม่สูงสุดวันที่ 16 มกราคม 1. กรุงเทพมหานคร 789 ราย ยอดสะสม 9,225 ราย 2. สมุทรปราการ 705 ราย ยอดสะสม 7,392 ราย 3. ชลบุรี 692 ราย ยอดสะสม 11,086 ราย 4. ภูเก็ต 400 ราย ยอดสะสม 4,893 ราย 5. นนทบุรี 387 ราย ยอดสะสม 3,891 ราย 6. ปทุมธานี 287 ราย ยอดสะสม 1,868 ราย 7. ขอนแก่น 278 ราย ยอดสะสม 3,599 ราย 8. อุบลราชธานี 262 ราย ยอดสะสม 5,304 ราย 9. เชียงใหม่ 183 ราย ยอดสะสม 3,075 ราย 10. ระยอง 183 ราย ยอดสะสม 2,002 ราย อย่างไรก็ตาม 10 จังหวัดติดโควิด -19 สูงสุด กรุงเทพมหานคร ยอด 789 ราย จับตาสมุทรปราการ ชลบุรี ภูเก็ต นนทบุรี ปทุมธานี ขอนแก่น อุบลราชธานี เชียงใหม่ และระยองครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ